เราเพิ่งย้ายเข้าบ้านเก่าหลังนั้น บนบันไดวันชั้นสอง มีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่ มองเห็นตัวเองตั้งแต่เท้าไปจนศีรษะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร คืนหนึ่ง เรากำลังเดินขึ้นบันได มองผ่านกระจก เห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆไว้แวบหนึ่งเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร เริ่มเจอถี่ขึ้น บางทีก็เป็นหน้าซีดๆโผล่มาในเงาสะท้อนของเราเอง บางทีก็เป็นแค่ดวงตาจ้องมองออกมาจากความมืดในกระจก ยิ่งดึกยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเราเริ่มไม่กล้ามองกระจกนั้นตอนเดินขึ้นลงบันได วันหนึ่ง เราเห็นภาพชัดเต็มตา ในกระจกไม่ใช่แค่เงาเรา แต่มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังเรา เธอยิ้มให้เราในกระจก แต่ปากของเธอไม่ได้ขยับ เราวิ่งหนีลงมาแทบไม่ทัน ใจเต้นระรัว พยายามเอาผ้ามาคลุมกระจกไว้ แต่พอคลุมแล้วเราก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ลอยออกมาจากหลังผ้านั้น ทุกวันนี้เราก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ แต่ไม่เคยกล้ามองกระจกบานนั้นอีกเลย เรารู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นเสมอ รอวันที่เราจะเผลอไปสบตาเธออีกครั้ง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง